าสุดค่ะทุกคนก็มีเป็นโปรเจกต์ Adidas ของน้องๆ Baby Monster นั่นเองค่ะ ซึ่งรูปภาพเหล่านี้นะคะก็คือเป็นน้องๆเบม่อนใน Adidas Z.N.E campaign จากสิงคโปร์นะมีการถ่ายรูปรวมแล้วก็ภาพเดี่ยวของน้องๆเบม่อนคือน่ารักมากเลยค่ะ Z.N.E ซึ่ง Z.N.E นี่นะคะมันก็คือย่อมาจาก Zero Negative Zone ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นคอลเลคชันเครื่องแต่งกายที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้นักกีฬาและก็ผู้คนทั่วไปสามารถโฟกัส แล้วก็ทำสมาธิในภาวะที่ต้องอาศัยสมาธิสูง โดยเน้นความสบายสูงสุดผ่านเนื้อผ้าคุณภาพสูง การตัดเย็บที่ช่วยลดการรบกวน และก็ดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ว่าโดดเด่น ซึ่งคอลเลคชันนี้มีทั้งฮู้ดเสื้อยืดกางเกง และก็กางเกงขาสั้นที่ออกแบบมาเพื่อสร้างพื้นที่ไร้สิ่งรบกวนนะคะ เพื่อเตรียมสำหรับการแข่งขันหรือว่าในชีวิตประจำวันนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็น sportswear นะคะของน้องๆ Baby Monster โมเมนต์เนี้ยมันจะเป็นน้องๆเบม่อนทั้ง 7 คนนั่นเองนะทุกคน แต่ว่าเขาก็เพิ่งลงนะสำหรับ Super Sport เวียดนามค่ะ ดังนั้นมันก็รู้สึกได้ว่ามีความสบายใจขึ้นเมื่อเห็น ad ที่เป็นน้องๆเบม่อนครบทุกคน คือเขาเพิ่งมีการโพสต์อะเนาะอาจจะเป็นการเกริ่นก่อนน้องรามิ comeback กลับมาหรือเปล่าคะ คือมันถ่ายตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะ แต่ก็ถือว่าชื่นใจค่ะได้เห็นโมเมนต์7คน แล้วก็เขาก็เพิ่งมีการโพสต์เลยนะคะ น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะสำหรับการ comeback ของน้องรามินั่นเองค่ะ ตอนนี้เด็กๆเบม่อนค่ะก็คือถึงโตรอนโตแล้วอย่างไรก็พักผ่อนมากๆนะ รอติดตามความเคลื่อนไหวเป็นคอนเสิร์ตของน้องๆเบม่อนกันค่ะ